วันนี้จะมาทำขนมญี่ปุ่น เรามาเก็บ กระเด็น ได้นี่ฮะตลกทำไมหนูไม่มีช้อนอ่ะ
ไม่จบนะ
ฮะย้อนก่อนอะไรอ่ะเอ้าช้อน หาย
ไม่เป็นไรทำทีละคน
มาให้ไอทำก่อน
น้องไอซ์ทำก่อนนะครับ
แต่ห้ามา
ให้พี่เอยแกะให้ครับ
ใส่นี่
ลองดูในซองสิมันมีไหมอะ ข้างในอะค่ะมีไหม
ไม่มีแล้ว
ตอนแกะมันไม่มีเหรอ
นี่ไงช้อน
อ๋อแล้วของน้องไอซ์ล่ะลูก งั้นนี่ไงคนละอันละโอเค
แกะเลยนะ ไม่เป็นเม็ดเม็ด ไอ้ลองชิมดิ โอ้
ดูซิรสชาติมันเป็นยังไงมั่ง รสชาติเป็นยังไง
ก็อร่อยครับอร่อย เปรี้ยว
เปรี้ยวหรือหวานครับ
เปรี้ยวนะเทน้ำ ตักไอแล้วไอคนนะ นี่ก่อน คน งั้นหนูแกะเลยนะ
ค่ะ เทเยอะไปหรือเปล่าลูก เพราะมันมีกี่ซองอะ
อย่าง หนึ่งสอง
งั้นเอารวมกัน
คนให้เข้ากันก่อนมันยังมีอยู่เลย
ไม่ใช่แล้วหนูเทน้ำเยอะอย่างนั้นน่ะ แล้วมันไม่ได้นะคะ
เยอะ
หนูลองเอาน้ำนิดนึงอ่ะเอาน้ำจากน้องดูสิคะ
เดี๋ยว เทละ
เทเลยค่ะ
เพื่อเราจริงเหรอ
ใส่ไม่ต้องใส่เยอะมากอ่ะลูก
ชิม เสร็จแล้วครับยัง
จริงอะครับเสร็จแล้วเหรอครับ
ต้องตรวจ
เอาน้ำน้องสิลูกหนูตักน้ำจากน้องมา แต่ของพี่เอ๋ยเอาตักน้ำกันนะลูก
เฮ้ย
มันเป็นฟองเหรอ
ใช่
อ๋อมันเป็นฟอง
ก็มันเป็นไอติม มันเป็นไอติมแล้วอ่ะ
เอาเหรอครับอ๋อน้องไอต้องคนอีกหรือเปล่า น้องไอเกี่ยวให้น้องสิ
ยัง อ่ะ
อืม
ไอมา เดี๋ยว
เอาน้องเอ๋ยใส่น้ำอีกเลย
เอาน้ำไอซ์ใช่ไหม
อืม เดี๋ยวนะครับแป๊บหนึ่งให้พี่เอ๋ยลองดูก่อนครับ
หรือว่าเท ดีกว่า
ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเอามาผสมกัน ลองดูใส่นิดนึงอ่ะ
เอามาผสมกันเหรอ
อืม น้องหนูลองคนหน่อยหนึ่ง นี่มันทำยังไง
แม่ดู
อ่ะ
อ้าวจอนก่อนอะไรอ่ะ
อันไง
นี่
อ่ะน้องไอ้คนละครับ
โอ้ มันเป็นอีกแล้ว
อืมได้อยู่ครับ
เป็นแล้วอ่ะ
อืม
แต่มันเป็นแล้วอ่ะ
อืมมันเป็นละใส่เลย
หอมสตรอเบอรี่
ใส่ได้ละมั้งเอิง
ยัง
ไอ้ได้แล้วใช่ไหมครับ อืม
เปียก พี่เอิร์ธเปรี้ยว ได้ยัง10 ซีซีอ่ะ มันมีแต่ภาษาเนี้ย
ภาษาอะไรคะเรียกว่าภาษาอะไรคะ
ภาษาญี่ปุ่น มันนั้นตัดไม่ได้อ่ะ
อ่ะน้องหนูทำให้น้องหน่อยอ่ะพี่เอ๋ยจะใส่ให้น้องไอซ์แล้วครับ
นี่ อุ้ย รู้แหละ ดีแกนี่ดีแก นี่ไง
อ่ะน้องไอซ์ลองชิมสิครับ
โอ้เหรอครับ เปรี้ยวใช่ไหม
เปรี้ยวหรือหวานครับ
เหรอครับ
มันเป็นรสชาติยังไง
นั่นแต่เจ้าตอนอะไรนี่ครับ
อ๋อเป็นสตรอเบอรี่เหรอครับ เป็นไง เป็นไงเอิง
และ
อะไร น้องไอชอบเหรอ <laughs> ไออร่อยอ่ะ
มันซ่าในป่าอ่ะ
มันซ่า
กินแต่โคนดีกว่า
มันก็อร่อยดีนี่เออ
บ๊ายบายไอ้ เอ้า
ไออร่อย
อยู่เดียว
ไอครับบ๊ายบายก่อนครับ ไอครับ ไอครับบ๊ายบายหรือยังครับ
ยัง
ไอครับ บ๊ายบายทุกคนหรือยังครับ ไอครับบ๊ายบายหรือยังครับ
อย่าละลายนะ
ตลก ไม่ยอมบ๊ายบายไอครับ บ๊ายบายไหมครับทุกคน ไอครับไออร่อยเหรอครับ
บ๊ายบายครับบ๊ายบาย บ๊ายบายครับ
ต้องกินให้เสร็จก่อนแล้วใช่ไหมถึงได้